ครับสวัสดีพี่น้อง สุขุทุนตอนเช้าแล้วพี่น้องนะ พายติบเขาหากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนตอนเช้าครับ มาพี่น้องมา มากินอ๋อปลาคอ อ๋อใส่ปลาช่อนพี่น้องเนาะอืม อ๋อใส่ปลาแซ่บๆพี่น้อง กับต้มปลาพี่น้องเนาะเนี่ย กับต้มปลา โอ้หอนๆเลยพี่น้องเนาะ ต้มปลามาจานเลยพี่น้องเนาะ สดหอนๆแซ่บๆนี่ครับ อืม ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินพี่น้อง อ่าสวัสดี ตอนเช้าสู่สุคน ทักทายตอนเช้านะพี่น้องเนาะ มาหอดโรงงานกัน หกโมงห้าสิบ ทักทายพี่น้องทุกคนแหละครับคือเก่าครับ สบายสบายดีสู้ทุกคนเก่าครับพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินพี่น้องเนาะ นี่ครับ ปาดใส่ปลาคอพี่น้องโอ้เฮีย ต้มปลาเมื่อคืนพี่น้อง ต้องไปกินเช้าครับ พ่อใส่ปลาคอหรือเอาใส่ปลาคอความหน่อย ผู้ห่อนพี่น้องอะ เห็นเก่า ซื้อปลานิลแดงไม่ต้มเลยนะ ปลานิลแดง หรือว่าปลาปลาทับทิมพี่น้องนะ ทักทาย ผู้ทุกคนวันอังคาร เช้าวันอังคารสดใสพี่น้องอะ ฝนตกวันพี่น้องครับฝนตกวันเนี่ย เย็นชุ่มฉ่ำเลยพี่น้องนะ เย็นชุ่มฉ่ำมาเลยพี่น้องวัน ตกแห้ง ตกช่วงบ่ายๆพี่น้องอะ พอหาโมงมาเลิกค่ำพอดี อืม หอมพี่น้องเนาะ ครับ ใส่ปลาคอ พี่น้อง ใส่ปลาคอใหญ่พี่น้องอะ อร่อยอร่อย แซ่บอีหลี วันนี้อากาศดีพี่น้องเด้อ อากาศแจ่มใสมื้อนี้เนาะ เช้าๆยังฝนตกพี่น้อง มันแสบมันขึ้นนี่รับปานตายพี่น้องเลย รับดีขนาด <coughs> อืม หมูแซ่บอีสาน เหมือนเขาพี่น้องนั้นแซ่บๆพี่น้อง อืม เออแซ่บเนี่ย พอแต่เช้างั้น เช้าๆพี่น้อง ขอแปดโมงออกห้าโมงเย็นออกห้าโมงแลงพี่น้องเนาะทำงาน ขอแปดโมงเช้าออกห้าโมงแลงพี่น้อง เลิกงานกันแล้วครับ นี่พี่น้องต้มปลา หวาน ต้มมันแดงๆแซ่บนะ แซ่บอีหลี ใส่เสียงมันหน่อย ใส่เสียงพร้อม ใส่เขียถอกเขียเทศพี่น้องเนาะ แซ่บๆคือเก่า กินหยังก็แซ่บพี่น้องเลย ตำแจ่วลูกผักก็แซ่บคือเก่า เอาพี่น้องมา เป็นกำลังใจให้สู้ทุกคนครับ และถ้าใดที่พลาดแล้วก็ยินยินดียินดีน้องเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผมว่าวันผ่านพี่น้องเอ้ย ถ้าจะได้บริเวณเขาพี่น้องเนาะ จะเก็บเวลาไปเลยพี่น้องนะ เก็บเวลาไปเลย ช่วยๆกันนะพี่น้องเด้อ เก็บเวลาวันนี้จิตแจ่มใสพี่น้องครับ จะได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย สำหรับวันนี้ นอกจาก ขอขอบคุณทุกคนทุกคนครับ สำหรับวันนี้วันเสาร์วันอังคารบ๊ายบายครับพี่น้องครับ เจอคลิปหน้าพี่น้องครับบ๊ายบาย